วยไม่มีสภาพเหลืออยู่เลย แพ้ใครเคยว่ามึง
พี่ฟิวเป็นไงบ้างพี่มันโดนไปโดนศอกก่อนเนาะ
มันไม่ได้ต่อยตามที่บอกก็ต้องต่อยท้องตัวเล็กอ่ะไปปั้มในก็เสียเปรียบอยู่แล้ว เออ นะ แพ้ไม่เป็นไรอยู่แล้วนี่มวยมันแพ้ชนะได้อยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่ามวยมันต้องชนะแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร แต่ไปทำตามเขาเขาอยากให้คล้องในก็ไปคล้องใน
ไอ้โดนอะไรไปก่อนโดนศอกไปก่อนเนาะ
โดนศอก
น้องพี่ดูแผลหน่อยM16 โดนศอก ก็มีตำหนิก่อนเลยยกไหนจำได้ไหม
สองครับ
ยกสอง ก่อนแล้ว ก็บอบช้ำหลังจากนั้นเกมก็ยากเลยเกมเปิดยก
เป็นไงน้องชายเสียดายไหม
ครับขอโทษครับขอโทษทุกคนครับ
แล้วทำไมถึงไป ไม่ไปต่อยท้องหรือว่าลองดูก่อนนี้เหรอ
ตื่นเต้นด้วยครับ
ตื่นเต้นอะไร
ตกใจด้วยครับยังไม่ชิน
หรือว่าวันนี้สมาธิหลุดไปเลยเนาะ
ครับ
เจ็บตรงไหนบ้างตรงปากด้วยปะ
ครับ
ข้างในปากด้วยใช่ปะ เอาสู้ๆครับ ว่ากันใหม่ไฟต์ต่อไป